สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผม Free styles พรานเดี่ยว จะมาเดินเลาะคลองหาปูดำกันอีกแล้ว เดี๋ยวตามมาลุ้นกับผมเลยดีกว่าครับ ว่าวันนี้ผม จะได้ปูกี่ตัวครับผม วันนี้ไม่มีใครมาเดินด้นเลยมีผมคนเดียว สภาพไม้ก็อย่างที่เห็นเลยครับ น้ำแห้งได้ที่ เดี๋ยวเราไปหากันเลยดีกว่าครับ ว่าวันนี้จะได้ปูกี่ตัวไปกันเลยครับ เจอแล้วอีกหนึ่งรูครับคุณผู้ชม รูนี้อยู่ใต้ ต้นโพเลยครับ ท่าทางตัวจะสวยครับเดี๋ยวฟังจากเสียงครับ ตัวสวยด้วยมีขวด อะไรอยู่ในรูหรือเปล่า อ๋อ ใช่รูนี้ปะเนี่ย โอ้โหทำงานครับ หอยครับ เจออีกรูครับท่านผู้ชม รอยตีนปูใหม่เลี่ยมเลยครับ เดี๋ยวจะรอขอแย่ดู ตัวจะอยู่หรือเปล่ารอยตีนใหม่แล้วกัน โอ้ลงไปลึกอยู่ครับ เอ๊ยยังไง ดูครับ หนีบคอเลยครับ ฟังเสียงครับ เขี่ยออกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องเบิกรูหน่อยครับ อย่างนี้ไม่ออกแน่ อ๋อมันกัดรูอยู่นั่นให้กุกกักกุกกักเลยครับ ฟังเสียงนะครับ ดูว่าจะขาดออกมาลองเคทิ้งก่อน เอาละครับ ตอนนี้เบิกรูไปหน่อยนะครับ ตัวอยู่ลึกไปหน่อยครับ แต่ผมว่าเห็นตัวนะ ผู้ชมฟังเสียงครับ หันกล้ามล้อหนีบครับหนีบ มันหนีบครับ นี่ครับ เดี๋ยว โอเคให้ดีก่อนครับ ออกครับออกออก ออกแล้วออกแล้ว ออกครับ ออกครับ โอ้ ไอ้สวยเลยเดียวครับ มาดูตัวกันดีกว่า ออกแล้วครับ ออกแล้ว ชมเห็นไหมครับ โอ้ดูไซส์ครับดูไซส์ โอ้ยหนีบของไม่ปล่อยครับ โอ้ย เดี๋ยวจะล้วงมือถึงไหม เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยโอ้ยนี่ครับเห็นไหมครับ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ครับครับโอ้ย big bite ครับ ไซส์นี้ หนีบของไม่ปล่อยครับ โอ้ย ปิดปากรูครับ มา ปล่อยยากเขาด้วย ยังไงดีครับมาคนเดียวครับ ยุ่งไปหมดครับงานนี้ ไม่ยอมปล่อยฮะ ดูครับท่านผู้ชม ลองล็อกนี้ก่อน มันไม่ปล่อยฮะ นี่ครับท่านผู้ชม ตัวเมียไซส์ยักษ์ครับกล้ามหลุดครับปล่อยกล้ามหมดเลยครับ แหมเอาไป แช่น้ำแป๊บเดียวปล่อยกล้ามครับ โอ้นี่ครับ หมานๆครับ เดี๋ยวตามไปดูรูต่อไปดีกว่า โอ้ได้ตัวแรกไซส์นี้ก็โอเคแล้วครับ ไปต่อเลยครับ
แหมหัวน้ำหวานอูม
คุณผู้ชมครับ
ไปพ้นที่ถนนมา
ผ่านมา ดนมาเจออีกลังนะครับ
เฮ้ยรู้เลยเอาเนื้อพ่นเลย
หัวน้ำหวานสวยใช้ได้ครับจัดการเลยโอ้ย หัวน้ำหวานเต็มนะครับ
ไปอยู่ฝั่งนู้นลมจะแบบมันนี่
เห็นไหมครับ
เดินได้แป๊บเดียวครับเจอรังแรกนะครับ ปิดกระดาษดีเหลือเกินครับ โอ้ย
น้องขาวชั่วเลย
เอาดีเหลือเกิน
โอ้โห มดก็กัดครับ ดูความรกของป่านะครับ ดนกันขนาดไหนครับ ไม่มีทางไปเลยนะ ต้องมุดอย่างเดียวครับ
อุ้ยทิม ใครที่เดินมายังมา
ครับ
ไหน
ตัวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับแต่หัวน้ำหวานสวยจัดครับ
ยังครับ
เดี๋ยวขอไปดูรังข้างนี้ก่อนนะครับ
มากัน3คนครับ ช็อตนี้ พานทิศพานมาร์ค พานเดี่ยว เกาะกิ่งโตซะด้วยฮะ ผ่านครับหลังนี้มาดูหลังใกล้ๆมาครับ นี่ครับหัวน้ำหวานสวยขนาดไหนครับดูกันเอง กินกันไม่หึ่ม ไปครับหลังต่อไปครับ นู่นครับ ด้านบนอีกหนึ่งหลังครับผม หลังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ
จิ๋วครับอีจิ๋ว
มาขึ้นไปแล้วครับ
คนตัวเล็กครับขึ้นกิ่งเล็กได้ครับสบายใจได้
มันตัวเล็กก็ขึ้นกิ่งเล็กครับไม่เกินเอื้อมครับ ความพยายามของมนุษย์นะฮะ โอ้ยหลังเกือบล้างนะครับแก หลังแกครับ นี่ไปผสม ยาได้ครับสวยเลยครับทั้งรัง โอ้ตกครับตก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 ผ่านวักตกต้นครับ หลังนี้ผ่านมาร์กไม่ยอมครับ ปีนเอาจนได้ครับ โอ้ครับ ความพยายามครับ ชวบ อ๋อเกาะเถาไอ้นี่ด้วยครับ เกาะเถาวัน พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ โอเคครับมาสุดยอดจริงๆผ่านมาของเรา
หนึ่งในเหมือนหนึ่งในครับใจคน
เดี๋ยวจะมีตกช็อต2หรือเปล่าครับโอเคครับ หลังนี้สวยด้วย นี่ครับ ลุยตอน
เราอยากดูเลย
มาร์คเป่าควันเลย แดดมันร้อนอันตรายเอาเป่าไปถึงหลังครับ
มาจัดการให้นะครับ
โอเคครับ โอ้ยหลังสวยครับหลังนี้ หาเงินกันง่ายๆครับในป่าก็มีเงินนะฮะ ถ้าเราขยัน ไม่มีอดตายแน่ๆ มีแต่เสี่ยงตายครับแต่อดตายไม่มี
ป่าเดียวอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ3 ลังวันนี้
ใช่ครับ โอ้หัวน้ำหวานใหญ่จัดพันทิศ หัวหวานใหญ่ฝรั่งอีกอะ
วันนี้นะครับป่าเดียวครับ3 ลังครับห่างกันระยะ5 เมตร2 เมตรนะครับ
ป่ามันรกครับ หัวหลังเหลืองอลามที่เกิน
ห่วงรังนั่นน่ะรังเนี้ย
เบิ้ลนะ ของหลังคู่เหรอ
หลังเดียวแหละแต่หัวน้ำหวานมันดีครับมันเลยหวงหัวนะครับ สังเกตได้
แต่หัวน้ำหวานยังไม่เต็มดีนะ
ตัดเลยครับตัดเลยครับ
โอเคครับ
โอ้มันเข้าได้ด้านเดียวนะครับจะอาจจะมองไม่เห็นนะครับ
หวานไม่เต็มนะฮะ
ตัดรังเลยครับ
ถือว่าใช้ได้ คุณผู้ชมครับ พานแหวงกับพานจำลองบอกว่าเขาเจอผึ้งไว้หนึ่งรังครับ เขาจะพาไปดู เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับว่า น้ำผึ้งเดือน 5ของเขาจะรังใหญ่ขนาดไหนครับ รีบจัดครับเดินไม่รอเลยครับ บรรยากาศก็เป็นทุ่งนาครับ ป่ายูคาลิป ตีตอนเที่ยงเป๊ะเลยครับ เมื่อกี้ไปหาปูก็ได้ปูไข่มาหนึ่งตัว มาตีผึ้งต่อครับวันนี้ เจอทางเลี้ยวแล้วครับ จะตามไปลุ้นกันเลยดีกว่า รังจะโตขนาดไหน ไหน อ๋อวันนั้นผมก็มา แต่ไม่ได้เลี้ยวตรงนี้ โอ้ เขาก็
เข้ามาถ่ายใกล้ดิ
เดี๋ยว โอ้สวยงามครับโอ้โหเอาเรื่องครับแหวกมาออกแล้วนะฮะ เอาครับ จะเจาะแล้วนะครับต้องใช้ฟันช่วยนะครับ โอ้รังสวยใช้ได้โอ้โห
โอ้หัวน้ำเว้ยดูน้ำ
หัวน้ำ โอมเลยครับ สวยใช้ได้ครับ หัวน้ำหวานปิดสนิทครับผม โอ้ หลังเหลืองอลังการครับ ปึ๊บ หลังนี้ เกือบ300 บาทนะครับ ขยันสักอย่างครับไม่มีอดตายครับ โอ้ยงามจัดครับ ติดกิ่งไรเบาหัวน้ำหวานฉีกนะนั่นติดหัวตัดหัว หัวหวานจะฉีกนะครับ
เฮ้ย
บอกแล้วมันติดเถา
เดี๋ยว
ตัดหน่อยตัดหน่อย ตัดหน่อย
ไม่จัด
โอเคครับ สวยงามมากครับนี่ครับหน้าตาพานของเราครับ พานจำลอง เยี่ยมยอดจริงๆครับ ผ่านครับหลังนี้ คลิปนี้ถือว่าคุ้มครับได้ทั้งปูไข่ได้ทั้ง น้ำผึ้งเดือน 5เขย่าครับ ดูความอลังการของตัวนะครับ ดูกันจะๆครับตัวขนาดไหน เข้าใกล้มากไม่ได้ครับ สวยงาม ตามท้องเรื่องครับงานนี้ แค่นี้ก็เป็นเงินแล้วนะครับ ตีผึ้งต้องระวังฟืนระวังไฟครับอากาศมัน ร้อนหญ้ามันแห้ง เดี๋ยวไฟมันจะลามทุ่งครับ
ไปเรียบร้อย
โอเคครับ สวยงามจริงครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ